พี่น้อง วงใหม่วงสองของหัวหน้าโจยมนิล วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ต้องยอมรับว่าเป็นวงน้องใหม่ที่มาแรงอีกหนึ่งวงเหมือนกันพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าช่วงนี้บอสโจมีการโพสต์เกี่ยวกับการเปลี่ยนสคริปต์ประมาณ 2-3 มื้อแล้วเด้ บัดนี้เว้าบ่แล้วเทื่อ เมื่อวานก็มาเว้าอีกพี่น้อง แต่บางโพสต์นี่ก็รู้สึกว่ารุนแรงดุเดือดแน่ บางโพสต์ก็รู้สึกว่าอ่อนๆ ลง โพสต์แรกลาวโพสต์ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลาวโพสต์ว่าจั่งซี้ล่ะ ของดีอยู่แล้ว เป็นหยังบ่รักษาไว้ สิมาปรับจนสวนเลย หรือครูเก่งๆ จ้างมาแพงๆ ทั้งพร็อพต่างๆ เพิ่นทำไว้ดีอยู่แล้ว ผลงานก็ประจักษ์แก่สายตาคนชม ผมก็ว่าดีอยู่แล้ว อันใดดีก็คงไว้สิ บ่แม่นว่าสิปรับจนสวน ปรับโดยบ่ปรึกษาผม อย่าลื่นครูใหญ่ๆ เดี๋ยวไฟฟ้าสิลัดวงจร เก่งก็ต้องเก่งให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลา ว่าซั่นว่า สงสัยสิมีการปรับการแสดงพี่น้องเอ๋ย แล้วบ่ปรึกษาลาว ลาวก็เลยออกมาโพสต์พี่น้อง บัดนี้ลาวก็โพสต์นำๆ เด้ บ่ได้เก่งดอก แต่พอสิฮู้ อยู่วงตั้งแต่เกิด บริหารเต็มโตมา 10 ปีแล้ว หม่องใดคนมัก หม่องใดคนม่วน หม่องใดคนเอา หม่องใดบ่เอา ภาพรวมที่ดีของวงพอสิฮู้อยู่ ถ้าบ่ฮู้บ่พาวงสาวน้อยไปไกลขนาดนี้ดอก วงเล็บ ถ้าคิดว่าเจ้าของเก่ง ไปตั้งวงเองลองเบิ่ง ว่าซั่นว่า บ่ฮู้ว่าสิว่า บ่รู้ลาวว่าผู้ใดแหม ถ้าคิดว่าเจ้าของเก่ง ลองไปตั้งวงเองลองเบิ่ง ว่าซั่น ดุเดือดจังพี่น้องเอ๋ย อันนี้โพสต์ 3 มื้อแล้ว บัดนี้นี่ ลาวก็มาเว้าอีกเด้ การปรับสิ่งที่ดี ถ้าปรับในทิศทางที่ดี การปรับต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วยนะ แดนซ์ อาจารย์นักดนตรี ไฟ กราฟิก จอ ต้องคิดภาพรวมด้วย มันสิเป๊ะ สิทันเวลาบ่ เด็กน้อยสิซ้อมทันบ่ หน้าเวทีสิเป๊ะบ่ บ่แม่นปรับรื้อสคริปต์จนสวนไปเบิด สงสารคนเฮ็ดงานด้วย สำคัญอีก ควรปรึกษาคนที่ชื่อโจยมนิลด้วย ปรึกษาคนที่ชื่อโจยมนิลด้วย อุ้ย ดุเดือดพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มาเว้าอีกดิ ถ้าบ่สุด สิบ่มีโพสต์นี้ ประมาณว่าถ้าบ่ถึงที่สุดนี่ สิบ่โพสต์แบบนี้ พี่น้องเอ๋ย แต่บัดนี้ เมื่อวานนี่ คือสิแม่นรู้สึกอ่อนลง ก็บ่รู้ว่าเรื่องเดียวกันบ่นี่ แต่ว่าอันแห่งความเว้าแห่งอ่อนลง แต่บ่รู้ว่าเว้าเรื่องเดียวกันบ่พี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเดย์ลาวโพสต์หลายหลาย จักเรื่องนั่นเรื่องนี้ ก็บ่รู้ว่าเรื่องนั่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนั่นบ่ <laughs> แต่ว่าข้อยกัน ข้อยว่าน่าสิโยงมาใส่กันเด้ โพสต์เมื่อวานนี่ลาวโพสต์ไว้จั่งซี้ล่ะ สิบ่ให้ผมปรับสคริปต์ได้จั่งใด สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงคอนเสิร์ตเล่นทั้งคืน 26 เพลง แค่ 26 เพลง ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์ช่วงคอนเสิร์ตเล่นตั้ง 40 เพลงพะนะ มันโหดไป เยอะไป ตอนนี้จบแล้วนะ ปรับแล้ว ถูกใจใครบ้าง ไม่ถูกใจใครอาจจะมีบ้าง แต่ภาพรวมวงบ่มีอ่อม ผมบอกเลยแซ่บคัก เริ่มพรุ่งนี้และ กทม. เจอกัน จบนะ เรื่องการปรับสคริปต์ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ ว่าซั่น แสดงว่ามีการปรับสคริปต์พี่น้องเอ๋ย ดุเดือดจัง แล้วก็รู้สึกว่าอ่อนๆ ลงเนาะ เพลาๆ ลงพี่น้อง บัดนี้ลาวก็ไปเว้าถึงน้องๆ นักแสดง ลูกๆ นักแสดงทั้งหลาย บัดนี้เนี่ย ลาวก็เว้าว่า พ่อบ่เคยปิดกั้นดับฝันไผ พ่อฮักทุกคน เดี๋ยวมื้อที่ใช่ในเวลาที่เหมาะ สิ่งที่ดีงามจะจัดสรรเอง ขอให้ทุกคนสร้างตัวตนพัฒนาตัวเอง วันข้างหน้าของหนู สู้นะลูกๆ เด็กๆ ทุกคน พะนะว่า สู้ๆ เด้อ สู้ๆ เด้อ ลูกๆ เด้อ ศิลปินลูกเต้าน่ารักกันทุกคน อย่าต่อว่าศิลปินในทางลบๆ เลยนะครับ สงสารเด็กๆ เขา มาเดินตามหาฝัน ช่วยครอบครัวเลี้ยงชีพทำมาหากิน ผมยังการันตีลูกๆ น่ารักกันทุกคน ลูกๆ น่ารักทุกคน อย่าไปว่าลูกๆ ในทางลบเลยเด้อ ลูกน่ารักทุกคน เขามาสานฝันเขา เขามาตามหาฝันเขาเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวของเขา ซุมเอฟซีทั้งหลายอย่าไปว่าเขาหลาย เข้าใจบ่ หลังจากประชุมมื้อนี้ ผมได้เห็นแววตาลูกๆ ทุกคนอย่างชัดเจน ว่ามีความสุข มีความอบอุ่น สามัคคีสดชื่น พร้อมที่สิสู้ไปด้วยกันกับครอบครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์ สู้ไปนำกันเด้อ ให้ถึงฝันสู่ผู้สู่คน อีหล่าบักหล่าเอ๋ย นี่ละคือโพสต์ของหัวหน้าโจ ยมนิล บอสโจ ยมนิล ข้อยบ่กล้าอย่าเอิ้นบอสปานใด มันย้านไปตำกับบอสดารา บอสทางกรุงเทพฯ <laughs> ซุมื้อนี้เขาเจ้าบ่ใครอยากเป็นบอสปานใด บอสมีปัญหา <laughs> หัวหน้าโจ ยมนิล แล้วก็มาโพสต์ไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย โพสต์แล้วหลายหลาย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ แต่หลายช่องหลายเพจพร้อม อันนี้น่าสิเกี่ยวกับการปรับสคริปต์พี่น้องเอ๋ย ก็เป็นดังนี้ล่ะ <laughs> หรือพี่น้องป้องปาย มีความคิดเห็นจั่งใดก็ลองว่ามาเบิ่ง จากเสียงอึ่งลาวอีสานล้านช้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ